สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับคุณอยู่กับผมบอมเมก้านะครับ วันนี้ผมก็ได้งานอีกแล้วนะครับ คือวันนี้ได้งานไปอำเภอศรีเทพนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามกับบ่ายสี่แล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็เข้าโรงงานมาแล้ว ก็ทำเอกสารเก็บผ้าใบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็วันนี้ได้งานใกล้อีกแล้วนะครับ ก็อำเภอศรีเทพนี้ผมยังไม่เคยไปสักครั้งนะครับ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าเส้นทางจะเป็นยังไง แต่เท่าที่จับดู จี พี เอส ก็ ไปไม่ยากครับ ระยะทางแค่ร้อยกว่ากิโลประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบโลนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็รอติดตามชมไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งแล้วครับ ได้รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็จะเข้าบริษัท ไปหาตรวจโควิดก่อน ไปตรวจโควิดอีกแล้วครับ แล้วก็เติมน้ำมันแล้วก็กลับบ้านนอน คอยออกเดินทางกันต่อพรุ่งนี้เช้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ พบกันยามเช้าครับ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งแล้วครับ ออกมาจากบ้านหกโมงเช้านะ ตอนนี้ผมก็อยู่ อะไรเนี่ย <laughs> จำชื่อเรียกไม่ได้ กำลังจะขึ้น ช่องเขาขาดนะครับ เหมือนที่บอกไว้ในต้นคลิปนะครับ ว่าจุดหมายปลายทางอยู่ เอ่ออำเภอศรีเทพนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ ตอนนี้กำลังหาจังหวะออกขวา ทางเส้นนี้ไม่ได้มานานมากแล้วนะ แต่ก่อนตอนขับรถห้องเย็นอยู่ ตอนนั้นวิ่งส่งนมอยู่ มาแทบจะทุกอาทิตย์ครับเส้นนี้ เนี่ยเขาช่องเขาขาด เขาลูกสั้นๆครับ แต่ถ้าส่งไม่ดีก็หมด ถอนต่อได้นะ ครับตอนนี้เราก็มาถึงแยกม่วงค่อมแล้วนะครับ เดี๋ยวว่าจะหาซื้อ กาแฟกาแฟ น้ำแข็งเครื่องดื่มสักหน่อย พอดีแวะซื้อกาแฟนะครับ มาเจอรถบริษัทเดียวกันจอดอยู่ในปั๊ม ก็เลยไปถามพี่เขาว่าเขาไปส่งที่ไหนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนเมื่อคืนไม่ได้เจอกันเนาะ เมื่อคืนเพราะว่าเมื่อคืนผม ไปขึ้นของแล้วผมไปคันแรกเลย ผมเลยขึ้นเสร็จเร็วผมก็เลยออกมาเลย ก็เลยไม่รู้ว่าใครไปไหนบ้างนะ เพราะว่าพอดีมาเจอพี่เขาในปั๊มก็ไปถามพี่เขาไปไหนก็ เขาบอกว่าไปที่เดียวกันนะครับ แต่ว่าลูกค้าส่งเอ่อ location มาให้พี่เขาแล้ว แต่ผมไม่ได้รับ location นะครับ เดี๋ยวผมจะขี่รถตามหลังพี่เขาไปเนาะ ก็โชคดีครับ ไปด้วยกันสองคันอีกแล้ว จะได้มี เพื่อนเดินทางแล้วก็มีคนลงช่วยของช่วยกันเนาะ ครับ ตอนนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาในถนนเส้นรองแล้วนะครับ โอ้ยแต่ทางก็ไม่ค่อยจะดีเลยครับ แต่ก็ยังตามตูดคันข้างหน้าอยู่นะ เพราะว่า <laughs> เขาได้ location มานะ แต่เราไม่ได้เราก็ต้องตามตามหลังเขาเนาะ แต่ก็คงจะใกล้ถึงแล้วล่ะครับ คงจะไม่ไกลเท่าไหร่แล้ว เห็นพี่คันข้างหน้าเขาบอกว่า เป็นฟาร์มหมูนะครับ ไปส่งฟาร์มหมู นี่หรือเปล่า อ่า มีป้ายอยู่ฟาร์มหมูศิลาทิพย์ศิลาทิพย์ โอ้โห แหมบันเทิงแล้วครับ รถเพิ่งล้างมาเนี่ย โอ้ย อ้ายเซ็งเลยรถเพิ่งล้างมา อุตส่าห์ขัดยางมาดำปิดปีเลย เดี๋ยวกลับไปค่อยไป ล้างอีกทีนึง แต่ก็ยังดีกว่าขี้โคลนอยู่ว่า มาถึงแล้ว ก็มีท่อที่เขาลงไว้อยู่แล้ว ตอนนี้ก็รอลูกค้าอยู่นะครับ ไม่รู้จะให้ลงตอนไหนนะ มาถึงตั้งแต่แปดโมงแล้ว ตอนนี้จะเก้าโมงแล้ว ยังไม่ได้ลง ดูสภาพยาง รถเละหมดเลย เนี่ยเพิ่งล้างมานะเนี่ย แต่อากาศดีมากเลยนะครับ เย็นๆสบายๆ แต่ไม่รู้จะได้ลงตอนไหน ข้างๆก็เป็นป่าอ้อย ฝั่งนี้เขากำลังทำฟาร์มหมู ลงเสร็จเรียบร้อยครับ ไม่ได้ถ่ายตอนลงให้ดู เหนื่อยโคตร เสร็จเรียบร้อยครับ ฝั่งโน้นนะ คันนึงไปลงฝั่งโน้น ลูกน้องผมไปช่วยลงอยู่ ยังไงใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ก็วันนี้เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับ กับการส่งท่อที่ อำเภอศรีเทพนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ ก็ เอ่อจะเดินทางกลับบ้านไปรับงานต่อ ลงคิวรับงานต่อเนาะ ยังไงฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย